ทำอะไรคะ
ว่าจะทำข้าวมันไก่ เจียวน้ำมันไก่อยู่
ตอนนี้เจียวน้ำมันไก่พี่น้อง เฮ็ดข้าวมันไก่แบบเตาถ่าน <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะ
แขกมาก
อะไรนะ
แขกมาก
แขกมาก ล้างถ้วยมาแต่แล้วพี่น้อง เราจะไปดูยาย่าทำอะไร เฮ็ดข้าวมันไก่ตั้งแต่ 8 โมงเช้า ดีดแล้ว <laughs> อันนี้แบบสูตรทดลอง นี่ว่าต้มอยู่นี่วะ ข้าวมันไก่สองน่อง อ้อ ร้อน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  มันดีดเลยเหรอเนาะ ว้าว หอมหอม หอมหอม เดี๋ยวให้มันหอมก่อนนี่ เมื่อวานเห็นเต้าเจี้ยวกับอิหยังก่อน กับโครงไก่กันเลยว่า เฮ้ย อยากกินข้าวมันไก่ได้เนาะ สั่น ยาย่าเลยซื้อมาสองน่อง เฮ็ดข้าวมันไก่ตั้งแต่ 8 โมงเช้า บาดนี้กำลังนั่งคั่วอันอิหยังก่อน อะไรนะ คั่วมันเหรอ คั่วมันไก่นะพี่น้อง เจียวมันไก่ มันก็ลูกค้าก็มาก็ยาวเลย บัดนี้ก็บ่ได้เฮ็ดเลยบัด <laughs> นี่ก็ปิดร้านนะครับ มีกำลังหัวตะแล้ว แม่ก็กำลังเฮ็ดกับข้าวให้คุณตาคุณยาย เฮ็ดไอ้ แม่เฮ็ดหยังกิน ป่นปลาดุกบ่ ฮะ ปิ้งปลาดุกนะจ๊ะ ปลาดุกคุณน้าเอามาจากนาเลี้ยงเอง แล้วก็ต้มไก่ไว้ เฮ็ดข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่เมนูนี้คือทั้งวัน ตอนนี้ประมาณสัก 5 โมงได้แล้วมั้ง เออ เฮ็ดตั้งแต่ 8 โมงเช้าพี่น้อง ยามมื้อเช้านี่ลูกค้ามา มื้อนี้กะ เดี๋ยวรอเบิ่งยามแล้วพุ้นล่ะพี่น้อง นั่งเฮ็ด น้ำจิ้มข้าวมันไก่พี่น้อง เลิศ เข้มข้นมาก โอ้ เผ็ด โอ้ my god อร่อย หอมขิง เผ็ดมาก โอ้ แม่ อร่อยมาก ไปดูไก่กันนะจ๊ะ ได้น่องมา ดูเลย เนื้อน่องอันเนื้อตรงนี้แหละมันนุ่มเนาะ
มันเป็นน้ำซุป
อร่อย
แตงมาลง ฟักไม่มี ใส่แตง
<laughs> เปลี่ยนจากฟักเป็นแตง หวาน สุกยังแม่
สุกแล้ว หิวหรอเอาไปกินจ้ะ
หิวอยู่เลย
เดี๋ยวจังน้อยจัง
จังหน่อยนะ
เดี๋ยวสุกๆค่อยๆก่อน
แบบเนื้อช่ำๆอ่ะพี่น้อง เลิศจ้าปิดไว้ ตุ๋นไปอีกสักแป๊บหนึ่งพี่น้อง ถ้าเพิ่นอยากข้าวมันไก่เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวก่อนเพิ่นกินนะ
เออ รอข้าวมันไก่พ่อใหญ่กิน แล้วคือบ่เคยกินเลยแล้วสิมักบ่ เวลารีแลกซ์พี่น้อง มื้อนี้กินข้าวค่ำแหน่จักหน่อยอยู่เด้อมื้อนี้ <laughs> 6 โมงแล้วบ่ทันกินข้าวอยู่ เกลี้ยงคือกันอยู่ร้านก็ได้ทั้งน้ำซุป ทักทายน้องที่มา FC นะจ๊ะมาอุดหนุน มารอบเติมน้ำซุปพี่น้องรสชาติก็แซ่บคือเก่าละเพี้ยนจักหน่อย <laughs> เออ สักครู่สักครู่ ระหว่างนี้ก็ปลาดุกย่างนะจ๊ะ ย่างถ่านหอมๆ ให้คุณตากับคุณยาย มีการจัดจานพร้อมพี่น้อง เดี๋ยวจะตักข้าวนะจ๊ะ สุกวะสุกกันละ
สุกแล้วเป็นนี่
เออ เอาแต่กระดูกออก เฮ้ย เนื้อแบบฉ่ำพี่น้อง อันนี้ก็ตุ๋นแตงกวาไว้ รังสรรค์โดยยาย่าจัดจานให้พอแล้วพี่น้อง เลิศ นี่อุ้ยฉ่ำมาก เฮ้ยห่อนนะ เฮ้ย กระดูกบ่ถิ่มเด้อเอาคือเอา
เอาไปใส่ตุ๋นหม้อต้ม
ตุนบ่ ไปกินกันเลยจ้าอร่อยจ้าอู้น่ากินมากนี่ยาย่าจัดให้ทั้งหมดเลย น่ารักที่สุด กินอยู่หน้าบ้านพี่น้อง <laughs> บรรยากาศเดี๋ยวแสงเบิด มาแล้ว นี่ ข้าวมันไก่พี่น้องโอ้ย มีบักทั่วพร้อม ทั่วแก้ม ผักเต็มเต็ม ขออนุญาตกินเลยพี่น้อง ข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวแลงกิน4 โมงแลง5 โมงแลง เลิศ ชิมก่อน ขอบคุณนะคะ หอมมาก กำลังเดินมา
แซ่บบ่
แซ่บอร่อย เออหอมมาต้มหมักแตงใส่มันก็หอมแต่ละแม่ บ่ปานใดแต่ว่ากินได้ น้ำจิ้มสูตรพิเศษพี่น้องสูตรย่าๆแบบเข้มข้นแห้ง ปึง แตงกวา หอนๆเลย กินกับผัก
เห็นหุ่น
เห็นไหม ต้นหอม แตงกวา ไป น้ำซุปหอมอ่ะ ถ้าผมไปรอกินตอนเย็นนะครับ โห อร่อย หอมขิง ข้าวมัน แตงกวา เขา จัดจานให้หมดเลย ความน่ารักของนาง ให้ลูกอัดคลิปไปทำ นี่น้ำซุปสูตรนี่แห้งเลิศ หอม บ่กล้ากินแตง <laughs> ย่านลวกปาก น้ำจิ้ม โคตรเข้มข้นเลย เผ็ดอร่อย ร้อน 5 โมงแลงพี่น้อง พ่อก็บ่กินนะคะพ่อ ก็สิกินน้ำตกหมู บ่แม่นแมงวันเด้อพี่น้องบัดนี้ยุง ยุงเยอะมาก บ่ทันได้อาบยาพิษ แตงไม่ค่อยเปื่อยนะแต่ว่าได้อยู่ พูดละน่องกับยายะ ใส่น้ำจิ้มหลายๆเนื้อแบบฉ่ำแห้ง หมกแตง เพิ่นหั่นเพิ่นเตรียมให้เบิด ปิ้งล่างถ้วยออกมาแล้วปะล่ะ เด็ดหอดปลายมันออกให้ ม่วนใส่ด้วยผัก ยุ่งนะพี่น้อง ข่อยบ่ทันได้อาบยาพิษซื่อๆ อีซูซี่มันนอนแล้ว เหลือแต่บักอเล็กบัดนี้ ทำมาแรกมากบักอเล็กออกมามัน กระดูก ครับ แตงหวานแห้ง น้ำจิ้มห้อยลงไป เผ็ดสะใจ อันนี้คือผักที่ยายาเอามา อันนี้คือข่อยเอามา บ่ได้เด็ดหยังเลย ยายาตัดแต่งให้ เวลาสิกินยุงเข้าไปเยอะหน่อย ใส่ลงไปหมดเลย จะได้คลุกมันเนี่ย น้ำจิ้ม ข้าวมันก็แซ่บ เนื้อแบบเด้ง สู้ชีวิตครับ อย่าให้ได้อาบยาพิษเนี่ยวะ ซอฟเฟลพี่น้อง ผัก ม่วนไทย โอ้ย ยุง กรอบครัว กินไปน้ำเกาไปน้ำ โอ้ย ปีเต๋อ เลี้ยงบ่เชื่องเลยมึง มืดแล้ว คำไหมครับ มักกระดูก แตงเบิดพอดีพี่น้อง โอ้นุ่ม เลิศ ท่านหลังกำลังตำแจ่ว เผ็ด อร่อยยันน้ำซุป เกลี้ยงพี่น้อง โอ้ยแซ่บ ไปพ้อกันคลิปหน้าจ้ะมืดแล้ว <laughs> บ๊ายบาย